วิธีติดตั้ง LivingWater ในคลิปนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีติดตั้ง LivingWater กับก๊อกน้ำธรรมดาธรรมดาในครัว การติดตั้งนั้นง่ายดายและใช้เครื่องมือเพียงสองชิ้น ได้แก่ กรรไกรสำหรับตัดสายยาง และคีมสำหรับหมุนล็อกให้แน่น เริ่มการติดตั้งด้วยการนำหัวเกลียวเพิ่มฟองอากาศออกจากก๊อกน้ำ โดยปกติแล้วจะสามารถใช้มือหมุนออกได้เลย แต่ถ้าแน่นเกินกว่าจะใช้มือหมุนได้ อาจจำเป็นต้องใช้คีม ควรหาผ้านุ่มๆมาพันหัวเกลียวเพิ่มฟองอากาศไว้ เพื่อป้องกันการเสียหาย ใช้คีมจับแล้วหมุนเพื่อถอดออก ต่อมาดูที่วาล์วเปลี่ยนทิศทางน้ำ ให้แน่ใจว่ามีแหวนยางอยู่ด้านใน หากไม่มีให้ใส่แหวนยางก่อน แล้วติดตั้งวาล์วเปลี่ยนทิศทางน้ำเข้ากับก๊อกด้วยมือ พยายามไม่ให้เกิดความเสียหาย หมุนให้แน่น และต้องแน่ใจว่าเชื่อมสนิทกันดี ใช้คีมหมุนให้แน่นยิ่งขึ้น และป้องกันการรั่วซึม แต่อย่าให้แน่นเกินไป ขั้นต่อมาเราจะติดตั้งสายยางสีขาวเข้ากับวาล์ว สไลด์ห่วงรัดสายไปที่เหนือสายยางประมาณสองนิ้ว ในขณะที่จับวาล์วไว้ด้วยมืออีกข้างหนึ่ง กดสายยางให้ติดกับข้อต่อ ใช้คีมบีบล็อกห่วงรัดสายไว้ แล้วสไลด์ขึ้นไปตามสายยางเพื่อล็อกสายยางเข้ากับข้อต่อ การต่อน้ำเข้าเครื่อง ก๊อกน้ำของแต่ละบ้านอาจมีความแตกต่างกัน จึงอาจจะต้องใช้สายรัดพลาสติกเพิ่มเติม ซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไป เมื่อติดสายรัดแน่นแล้ว ให้ใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออก LivingWater อาจติดตั้งที่ด้านซ้ายหรือขวาของซิงก์ก็ได้ แต่การติดตั้งในคลิปนี้เราจะเลือกด้านขวา โยงสายยางจากวาล์วมาตามซิงค์เข้าสู่เครื่อง โปรดดูให้แน่ใจว่ามีสายยางยาวพอที่จะต่อเข้ากับเครื่องได้ ก่อนที่จะตัดสายยางด้วยกรรไกร ให้ตัดยาวเผื่อไว้จะดีกว่า หากต้องการสั้นก็ตัดออกทีหลังได้ ใช้ห่วงรัดโลหะรัดสายยางเหนือด้านปลายประมาณสองนิ้ว ต่อมาใช้ข้อต่อ เก้าสิบ องศาด้านที่ไม่เรียบติดเข้ากับสายยาง หากการต่อสายยางเข้ากับข้อต่อยากหรือแข็งเกินไป ให้นำสายยางไปแช่น้ำร้อนเพื่อทำให้นุ่มลง ใช้คีมบีบล็อกของห่วงรัดสายยางแล้วสไลด์ขึ้นไปติดสายยางเข้ากับข้อต่อ เสียบข้อต่อ เก้าสิบ องศาด้านที่เรียบไปยังรูด้านข้างของเครื่อง ดังที่เห็นอยู่ตอนนี้ ติดคลิปล็อกสีแดงเข้ากับเครื่องเพื่อป้องกันไม่ให้สายหลวม ต่อไปเราจะติดตั้งสายน้ำทิ้งโดยใช้สายยางสีขาวที่ยังเหลือ และเลื่อนห่วงรัดสายไปที่บริเวณที่ห่างจากปลายสายประมาณ สอง นิ้ว ใช้คีมบีบล็อกของห่วงรัดสายและเลื่อนขึ้นไปเพื่อติดสายยางเข้ากับข้อต่อสายน้ำทิ้ง หากคุณวาง LivingWater ไว้ด้านซ้ายของซิงค์ให้วนสายยางมาต่อเข้ากับด้านใต้เครื่อง แต่ถ้าวางเครื่องไว้ด้านขวาให้ต่อสายยางเหมือนในภาพ ต่อมาให้ตั้งเครื่องขึ้น เพื่อที่จะตัดสายยางให้ได้ความยาวที่พอเหมาะ อาจใช้ที่ดูดสุญญากาศเพื่อติดสายน้ำทิ้งไว้ในซิงค์ได้ เมื่อได้ตำแหน่งแล้วให้ตัดสายยางส่วนเกินออก ติดตั้งท่อน้ำดีสแตนเลสเข้ากับ LivingWater หมุนให้มาอยู่เหนือซิงค์ ก่อนจะเสียบปลั๊ก LivingWater ให้นำฝาที่ปิดไว้ออกก่อน เปิดน้ำเย็นและหมุนวาล์วเปลี่ยนทิศทางน้ำเพื่อให้น้ำเข้าเครื่อง ถ้ามีน้ำรั่วที่วาล์วและก๊อกน้ำ ใช้คีมหมุนให้แน่นขึ้น เปิดเครื่องไว้ประมาณ ห้า นาทีเพื่อล้างแผ่นกรอง และตอนนี้เครื่อง LivingWater ของคุณพร้อมใช้งานแล้ว